เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญพรตรกรำรหัส 042 และนางสาวจุฬาลักษณ์ดาวเหนือ รหัส 046 วันนี้พวกเราทั้งสองจะพามาทำโจทย์คณิตศาสตร์เรื่องสถิติค่ะ จากโจทย์นะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย 3x ลบ5 3x ลบ บวก4 4x ลบ3 4x บวก4 x บวก2 5x x ลบ1มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 9.14 จะมีค่ามัธยฐานและฐานนิยมเป็นเท่าใดนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ จากสูตรนะคะ x bar เท่ากับซิกมา fx หารด้วย n ก่อนอื่นนะคะ เราจะพามาหาซิกมา fx นะคะ ก็คือหาจากข้อมูลทั้งหมดที่โจทย์ให้มานะคะ นำมาบวกกัน โดยเราจะหาตัวที่ติดตัวแปร x นะคะ เอามาไว้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ตัวที่เป็นจำนวนเต็ม เอามาไว้อยู่ด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะบวกกันได้ทั้งหมดเท่ากับ 21x บวก 1 ค่ะ แล้วเราจะนำไปแทนในสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น 9.14 เท่ากับ 21x บวก 1 หารด้วย 7 ต่อมานะคะ เราจะย้าย 7 ที่หารอยู่ไปคูณกับ 9.14 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 63.98 เท่ากับ 21x บวก 1 แล้วนำบวก 1 นะคะ ย้ายข้างไปลบกับ 63.98 ดังนั้น x ของเรานะคะจะเท่ากับ 3 ต่อมานะคะ แทนค่า x เท่ากับ 3 ในข้อมูลทั้ง 7 ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะคะ ก็จะได้ตัวเลขชุดใหม่ก็คือ 4 13 9 16 5 15 แล้วก็ 2 ค่ะ
ค่ะ หาค่ามัธยฐานนะคะ จากชุดตัวเลขที่เราหาได้นะคะ นั่นก็คือ 4 13 9 16 5 15 แล้วก็ 2 ค่ะ เราจะจัดเรียงนะคะ ตามลำดับจากน้อยไปมากนะคะ จะได้ 2 4 5 9 13 15 แล้วก็ 16 ค่ะ จากสูตรนะคะ ตำแหน่งค่ามัธยฐานนะคะ จะเท่ากับ n บวก1หาร2ค่ะ จะได้ตำแหน่งค่ามัธยฐานนะคะ เท่ากับ7บวก1หาร2ค่ะ ค่าก็จะได้เท่ากับ 4 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่ามัธยฐานจากข้อมูล 2 4 5 9 13 15 แล้วก็ 16 ที่เราหาได้นะคะ ก็คือ 9 ค่ะ ส่วนการหาค่าฐานนิยมนะคะ จากข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้หานะคะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ